สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 3 เดือน 10 2566 นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสรุปข่าวสโมสรพรีเมียร์ลีกกันนะครับ วันนี้มีข่าวแมนยู มีข่าวสเปอร์ มีข่าวอาร์เซนอล มีข่าวลิเวอร์พูล มีข่าวเชลซี เรียกได้ว่าเกือบทั้งบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีกเลยครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอันเล็กๆน้อยๆให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวแมนยูก่อนเลยนะครับ เทนฮากนะครับ รอดูซ้อมช่วงสุดท้ายอาจใส่ชื่อแอนโทนีนะ เอริกเทนฮากนะครับ ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยสภาพทีมอาจได้แอนโทนีกลับมาเป็นตัวเลือกสำหรับเกมกาลาตาสลาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของกาลาตาสลายสโมสรจากตุรกีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมที่ 2 วันอังคารนี้ หลังจากเกมแรกนะครับบุกแพ้บาเยิร์นมิวนิก 3-4 เทนฮากนะครับได้รับข่าวดีคือการกลับมาของแอนโทนีปีกชาวบราซิล ที่หายหน้าหายตาไปนานเพราะปัญหาส่วนตัวนั่นเอง เทนฮากนะครับได้กล่าวไว้แบบนี้นะครับ แอนโทนีจะถูกพิจารณาเมื่อวานนี้เป็นการลงซ้อมกับทีมครั้งแรกของเขา เรายังมีช่วงการฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย แล้วเราจะทำการตัดสินใจใช่เขาจะถูกพิจารณาในเกมนี้แน่ ผมคิดว่าข่าวสภาพทีมของเราคือแอนโทนีดอสซานโตสอาจกลับคืนทีม ทั้งนี้ปัญหาสำคัญของแมนยู คือการขาดแบ็กซ้ายทั้ง 3 คน เซคิโอ เลกิลอน ลุคชอ ไทเลอร์ มานาเซีย ซึ่งต้องจับอัมราบัตมายืนแก้ขัดในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมา นี่คือบทสัมภาษณ์ของเทนฮากก่อนเกมวันนี้นะครับ ก็ รอดูกันนะว่าจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่าสำหรับแอนโทนีจะมีโอกาสเป็นตัวสำรองหรือเปล่า แต่ผมว่าตัวจริงอะยาก แต่ตัวสำรองอาจจะได้ มีชื่อในเกมนี้นะครับ ยังอยู่กันที่ข่าวแมนยูนะครับ อันนี้เป็นข่าวของมาร์ติเนสนะครับ ลิซานโดนะครับผ่าราบลื่นเข้าสู่ขั้นตอนฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ ลิซานโดมาร์ติเนสนะครับกองหลังแมนยูเข้ารับการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดี ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนการฟื้นฟูร่างกายต่อไป มาร์ติเนสนะโชคร้ายบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตกทำให้ต้องรับเข้าการผ่าตัดเพื่อรักษา โดยเจ้าตัวนะครับลงเล่นในเกมอาร์เซนอลเมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมา กัสตอนเอดูนะนักข่าวอาร์เจนตินารายงานว่าการผ่าตัดของลิซันโดมาร์ติเนสเป็นไปอย่างราบรื่นและตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูร่างกายเพื่อกลับมาฟิตสมบูรณ์และลงสนามได้อีกครั้ง เทนฮากนะครับกุนซือแมนยูนะครับเปิดเผยว่าแนวรับอาร์เจนตินาจะต้องพักรักษาตัวสักระยะ แต่ไม่ได้ระบุช่วงเวลาแน่ชัด ขณะที่สื่อในอังกฤษนะครับคาดว่าน่าจะนานประมาณ 2-3 เดือน ในท้ายฤดูกาลที่แล้วนะ อดีตแข้งอาแจกเคยบาดเจ็บในจุดเริ่มต้นนี้มาแล้วก่อนเจ็บซ้ำและพักยาวอีกรอบ และอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนสทำให้แนวรับผีนะครับยังคงเจอมรสุมแข้งเลี่ยงไม่หยุดเพราะลุคชอ มาเลเซีย วานบิสก้า เลกิลอน ต่างก็มีปัญหาบาดเจ็บเล่นงานอยู่เช่นกันนะครับ ก็เรียบร้อยนะเป็นไปด้วยดีครับสำหรับอาการบาดเจ็บของทางด้านของลิซานโด มาร์ติเนสที่ผ่าตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้หายไวๆและกันฟื้นฟูกลับมาช่วยแมนยูไวๆนะครับ มาที่สเปอร์กันบ้างนะครับ ก็แถลงการนะครับประณามแฟนเหยียดอูโดกี้ทางโซเชียลมีเดียนะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแถลงประณามแฟนบอลที่เหยียดเดสตินี่อูโดกี้บนโซเชียลมีเดียหลังจากที่ ชนะลิเวอร์พูล 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา BBC นะครับสื่ออังกฤษนะครับรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์จะให้ความร่วมมือกับทางพรีเมียร์ลีกในการดำเนินการเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ หลังจากที่โอโดกี้นะครับตกเป็นเป้าหมายเหยียดผิวและเหยียดเชื้อชาติจากบุคคลทางสื่อสังคมออนไลน์ แฟนบอลที่หัวเสียจ้องเล่นงานโอริกี้อาจเป็นเพราะต้นเหตุทำให้ดิโอโกโชต้ากองหน้าของลิเวอร์พูลโดนใบเหลืองที่ 2 และถูกไล่ออกจากสนาม ทำให้หงแดงนะครับต้องเหลือ 9 คนก่อนที่จะแพ้ 1-2 ในช่วงบัตรโทษเวลาบาดเจ็บ 90+6 เวลานะครับ ก็ได้กล่าวไว้แบบนี้นะสำหรับแถลงการของสเปอร์นะครับ เราไม่ยอมรับพฤติกรรมอันน่ารังเกียจสำหรับข้อความเหยียดเชื้อชาติที่ส่งไปถึงเดสตินีอูโดกี้ทางโซเชียลมีเดีย หลังจากเกมที่ลิเวอร์พูลเมื่อวันเสาร์เรายืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างคุณเดสตินีนี่คือแถลงการของสโมสรโดยตรงเลยนะครับ ก็ขอให้เอาคนผิดเนี่ยมาลงโทษได้ไวๆแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้อีกต่อไปเพราะว่าการเหยียดเนี่ยคือมันแอนตี้หนักเลยนะสำหรับต่างประเทศนะครับ ไม่ควรจะ มีในโลกนี้เลยนะครับ ก็ขอให้ หาผู้กระทำความผิดได้ไวๆแล้วเอามาลงโทษนะครับ มาที่ข่าวลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ อุทธรณ์ใบแดงโจนเรียบร้อยแล้วนะ ลิเวอร์พูลนะครับตัดสินใจอุทธรณ์โทษใบแดงของเคอร์ติสโจนซึ่งรับจากเกมพ่ายสเปอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โจนวัย 22 ปีนะครับโดนไล่ออกจากสนามในจังหวะทำฟาวล์อีฟบิซูมากองกลางของสเปอร์ ซึ่งเกิดขึ้นในนาทีที่ 26 ของเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลนะครับออกไปเยือนไก่เดทองช่วงสุดสัปดาห์ เดิมทีนะครับไซมอนฮูเปอร์นะครับผู้ตัดสินแจกใบเหลืองให้กับโจนกันนั้นนะครับ VAR เข้ามาตรวจสอบก่อนที่จะแนะนำให้ผู้ตัดสินไปดูจอภาพมอนิเตอร์และเปลี่ยนใจเป็นใบแดง ล่าสุดนะครับ BBC นะครับรายงานว่าลิเวอร์พูลดำเนินการที่จะยื่นอุทธรณ์ใบแดงของโจนเรียบร้อยแล้ว โดยหวังให้ผลดังกล่าวเป็นไปในทางทิศบวก แต่หากสมาคมฟุตบอลอังกฤษยังคงยืนยันคำตัดสินเดิม และจะทำให้กองหลังชาวอังกฤษติดโทษแบน 3 นัด ที่พลาดดวลกับไบรตัน เอเวอร์ตัน และนอตติงแฮมฟอเรสต์ จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวะปัญหาที่เกิดขึ้นในนัดดังกล่าว โดยนอกเหนือใบแดงของโจน ทางด้านของลิเวอร์พูลยังเสียประโยชน์จากจังหวะทำประตูของหลุยส์ดิอาร์ตที่โดนจับล้ำหน้า ซึ่งกลายมาเป็นประเด็นร้อน แม้ว่าหลังจากนั้นจะมีแถลงการขอโทษจากทีมงานผู้ตัดสิน VR แล้ว โอ้โห ก็รอดูนะว่าการอุทธรณ์ใบแดงของโจนเนี่ยจะผ่านหรือเปล่า ส่วนตัวผมที่ผมดูในเกมนั้นอ่ะ คือมันไป โดนขาบิสุมาก็จริง แต่ว่ามันไปโดนบอลก่อนแล้วไปแฉลบโดนขาก็ต้องรอดูกันว่าเจตนาในครั้งนี้ถ้าอุทธรณ์ใบแดงไปจะผ่านหรือเปล่านะครับ มาที่ข่าวอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ อาร์เตต้านะครับเผยว่าปาเตซ้อมเต็มที่แล้วก็จ่อ comeback แล้วเรียบร้อยนะครับ โทมัสปาเตนะครับกองกลางอาร์เซนอลใกล้กลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังจากลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ก่อนหน้าเกมแชมเปี้ยนลีกนะ ปาเต้นะครับถูกจับเล่นแบ็คขวาในช่วงแรก และมีปัญหาการบาดเจ็บโคนขาหนีบ และไม่ได้ลงเล่นให้อาร์เซนอลตลอด 5 นัดหลังสุดทุกรายการ แต่มิเกลเตต้านะครับกุนซืออาร์เซนอลนะครับออกมาเปิดเผยว่ากองกลางทีมชาติกาน่า ได้ลงซ้อมกับทีมอย่างเต็มที่ในสัปดาห์นี้ อาร์เตต้านะครับได้กล่าวแบบนี้นะ โทมัสอาการดีขึ้นต่อเนื่องในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา และเขากำลังฝึกซ้อมกับเราในตอนนี้ ซึ่งอดีตแข้งแอตเลติโกมาดริดนะครับมีลุ้น comeback กลับมาลงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนล็องในวันอังคารที่ 3 ตุลาคมนี้ หรืออย่างน้อยนะฟิตพร้อมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์รับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคมนี้นะครับก็ น่าจะกลับมานะครับ เพราะว่าเห็นภาพฝึกซ้อมนะสำหรับโทมัสปาเซ่นะครับนี่โอเคภาพอาจจะ ซูมนิดหน่อยนะครับ ทุกคนขออภัยนะครับ ก็น่าจะลงกลับมา comeback เรียบร้อยนะครับสำหรับโทมัสปาเซ่นะ มาที่ข่าวอาร์มันโดโบย่าบ้างนะครับเชลซีนะครับกังวลโบย่าไกเซโดอาจเดี้ยงอีกรอบนะ เชลซีนะครับสังเวยข่าวร้ายเสียผู้เล่นจากอาการบาดเจ็บ 2 คนในเกมพรีเมียร์ลีกที่นัดที่บุกชนะฟูแล่ม 2-0 เมื่อคืนที่ผ่านมา เชลซีนะเก็บ 3 คะแนนสำคัญในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่บุกอัดฟูแล่ม 2-0 ในเกมที่มิคาโลมูดิกปีกชาวยูเครนยิงประตูแรกนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมขณะที่อาร์มันโดโบย่าก็ยิงประตูแรกในรอบ 1 ปีเหมือนกัน ผมบอกเลยนะว่าเกมนี้ผมดูนะครับก็มีไกเซโดมีมูดิกมีโบย่านะที่ต้องเช็คว่า จะเจ็บหนักหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมมองว่าไกเซโดเนี่ยอาจจะเป็นที่ปัญหาตะคิวแล้วกันแล้วทางด้านของโบย่ากับมูดิกเนี่ยอันนี้ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรผมขอให้ไม่เจ็บเถอะ แต่มันโดนเปลี่ยนเพราะว่าอาการบาดเจ็บอะผมขอให้ไม่เจ็บแล้วกันเพราะว่า2คนนี้ก็เพิ่งปลดล็อกกับประตูแรกของเชลซีมาแล้วก็เพิ่งทำประตูได้อะ ขอให้ไม่เจ็บแล้วกันหรือว่าเจ็บอะขอให้เจ็บประมาณ1สัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับต้องรอดูกันนะ อย่างไรก็ตามนะครับโบย่าก็เคยเจ็บอยู่นานหลายเดือนเพราะเอ็นหัวเข่าฉีกเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกได้รับบาดเจ็บซ้ำในครึ่งหลังจนถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 65 โดยมีเซอร์ลิงลงสนามแทนนะ นอกจากนี้นะครับช่วงท้ายเกมมอยเซสไกเซโดกองกลางค่าตัวแพงก็ได้รับบาดเจ็บอีกรายหลังปะทะกับวิลเลียนปีกจอมเก่าของทัพเจ้าสัวผมมองว่าจังหวะนี้มันไม่ได้เจ็บมาก เจ็บแล้วมันหายออกมาแล้วที่มันล้มลงไปเนี่ยเพราะว่ามัน อาจจะยื้อเวลาก็ได้ส่วนตัวผมมองว่าอย่างนั้นอาจจะเป็นเพราะความฟิตเพราะว่าอาจจะเป็นตะคริวอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นอย่างไรแต่จังหวะท้ายเนี่ยมันไปชนกับวิลเลียนจริงๆเข่าเนี่ยไปโดนวิลเลียนเต็มๆนะครับแต่วิลเลียมก็เจ็บนิดนึงนะแต่ก็ลุกขึ้นมาได้แต่ทางด้านของไกเซโดเนี่ย ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับก็รอดูนะว่าอาการบาดเจ็บของทั้งสองคนนี้รอสโมสรเชลซีนะครับแถลงการแล้วผมจะมาอัปเดตรายงานให้อีกทีนะครับว่าจะบาดเจ็บเล็กหรือบาดเจ็บน้อยหรืออาจจะไม่บาดเจ็บเลยขอให้ไม่หนักเถอะเพราะว่าโบย่าก็เพิ่งเล่นดีอะเล่นอย่างดีนะเมื่อคืนไปเจ็บอีก เครียดเลยครับก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาปิดท้ายที่ข่าวพอนะครับ happy นะเชลซีสมควรได้3แต้มนะครับ มาริซิโอ โปเชตโนนะครับผู้จัดการทีมเชลซีสุดชื่นมื่นนะครับหลังจากทีมคว้า3คะแนนที่คู่ควรด้วยนะหลังเกมบุกชนะฟูแล่มโอ้โหคู่ควรนะครับ เล่นอย่างดีนะเกมนี้สำหรับเชลซีนะครับ โปเชตโนนะครับพาเชลซีชนะเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่2ของฤดูกาลหลังบุกอัดฟูแล่ม 2-0 ในเกมวันจันทร์ที่ผ่านมา โปเชตโนนะครับเปิดใจหลังเกมว่า มันสำคัญสำหรับเราในการสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง ฟอร์มการเล่นดีมากๆผมมีความสุขกับผู้เล่นและท้ายที่สุดเราได้ในสิ่งที่เราสมควรได้ กุนซือชาวอาร์เจนตินานะครับยังได้กล่าวถึงปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บของทีมที่ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมา ได้กล่าวไว้แบบนี้นะ ในทีมใดๆที่คุณมีปัญหาเหมือนเรา มันก็จะส่งผลถึงการแข่งขันด้วยและเราได้พยายามที่จะไม่ใช้เป็นข้ออ้างนี่คือกลุ่มผู้เล่นที่น่าทึ่งและมีพรสวรรค์สุดๆก็คือเอาเป็นว่าเจ็บก็เจ็บนะเถอะคือกูไม่อ้างอะไรแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของพอสหลังเกมนะครับก็เล่นดีจริงนะเชลซีขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยแล้วนั้นต่อไปเนี่ยจะไปเจอกับอาร์เซนอลปะหรือว่าอะไรวะก่อนพักเบรกทีมชาติหรือว่าหลังพักเบรกทีมชาติต้องรอดูนะว่าเชลซีจะเจออะไรเพราะว่าผมก็ไม่ดูโปรแกรมเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวดูสดๆให้ดูเลยนะครับเชลซีนะโอเคแป๊บตึงนะทุกคน เชลซีต่อไปนะครับ เชลซีของเรานะครับต่อไปจะไปเจอกับทางด้านของเบอร์ลี่วันเสาร์เวลา 3 ทุ่มนะครับแล้วนัดต่อไปหลังพักเบรกทีมชาติเนี่ยก็ไปเจอกับอาร์เซนอล ก็เจอเบอร์ลี่ไม่ใช่งานง่ายแต่ก็ต้องชนะให้ได้นะครับเพื่อเรียกฟอร์มและความมั่นใจให้มากขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับเชลซีประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้าข่าวเที่ยงแล้วดิเพราะว่าลงตอนเที่ยงนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อคืนดูบอลดึกนอน 4:30 อ่ะทุกคนแล้วกว่าจะตื่นมาร่างกายก็ไม่ฟิตนะตอนนี้ก็เจ็บคอนะครับทุกคนโอ้โหไม่ไหวจริงๆร่างกายแย่นะครับแต่ก็พยายามที่จะลงคลิปทุกวันเพื่อให้คนดูดูนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบาย